เมื่อพูดถึงจังหวัดเลย ทุกคนต้องนึกถึงคำว่า Chiang Khan แต่จริงๆแล้วจังหวัดเลยไม่ได้มีคำว่า Chiang Khan อย่างเดียว
สวยไหมล่ะ
แต่ยังมีคาเฟ่อีกมากมายที่ติดกับริมน้ำโขงที่เราสามารถมานั่งชิลและถ่ายรูปได้
เอ่อ ผมว่าผมกลับก่อนดีกว่า
ยังมีภูเขาอีกมากมายที่เราสามารถเดินขึ้นไปชมวิวข้างบนได้ และนี่ก็คือ Chiang Khan จังหวัดเลย สามวันสองคืน อี พี ที่สอง
ตอนนี้เราถึงที่พักของวันที่สองแล้วนะทุกคน อ่า เดี๋ยวเราจะเข้าไปเช็คอินแล้วก็พาไปดูห้องเนาะ แล้วก็ผมจะปั่นจักรยานไปที่ที่เราพักเมื่อวานเพราะว่าแถวนั้นอ่ะ มันสวย แต่ผมดูแมพแล้วประมาณห้ากิโล แต่ว่าชิวๆปั่นไปชิวๆไปเดี๋ยวไปเจอกันตรงนู้น ชอบที่นี่เพราะว่า นี่เจ้าของ เจ้าของที่พักเรา อันนี้บริเวณด้านบน ตรงนั้นก็จะเป็นระเบียง นะ ตอนเย็นๆก็ดูวิวได้ นี่นะครับทุกคนห้องวันที่สองก็คือเมื่อกี้ผมเอากระเป๋ามาไว้ละ นี่ ก็โอเคนะกับราคาหนึ่งใบม่วงเนาะ โอเค คนผมตอนนี้ปั่นมาถึงตลาดถนนคนเดิน Chiang Khan แล้วเนาะ จริงๆอ่ะปั่นมาจากที่พักเมื่อกี้ก็ประมาณ ประมาณยี่สิบนาที จริงๆถ้าจะมาเนาะผมแนะนำให้เช่าตรงนี้เลยดีกว่า ประมาณคันละห้าสิบอะไรเงี้ย ตอนนี้ผมกำลังหาคาเฟ่อยู่ เมื่อกี้ไปคาเฟ่แรกไอไออะไรวะ ชานจำชื่อไม่ได้ละ <laughs> ตัวตอนนี้จะไปหาคาเฟ่ที่สองละ มันปิดอ่ะเมื่อกี้แล้วยังเนาะโอเคทุกคนขอหาคาเฟ่ก่อน เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวเจอกันที่คาเฟ่ละกัน ตอนนี้เราเจอคาเฟ่ละ เมื่อกี้คาเฟ่ที่หนึ่งปิด ก็เลยมาคาเฟ่นี้ ชื่อว่าคาเฟ่บักพาคาเฟ่ มันมีข้างบนด้วย แล้วก็อยู่ติดกับกับริมน้ำ เข้าไปดูข้างในดีกว่า นี่คือบรรยากาศข้างในร้านนะคุณ เดี๋ยวเราสั่งน้ำก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะไปอยู่ข้างนอกตรงนู้นอืม ใครมา Chiang Khan ก็แวะมาตรงนี้ได้นะ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านหลัง ได้น้ำมาแล้วนะครับ แล้วก็เราขึ้นมาอยู่ข้างบนร้าน เนี่ย บรรยากาศสวยไหมล่ะนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายวิวให้ดูนะ เดี๋ยวเราจะปั่นจักรยานไปต่อนะครับทุกคน ไปดูวิวข้างหน้า ผมจะปั่นไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวว่าจะรอดูพระอาทิตย์ตกอ่ะ เออ แบบแสงสีส้มอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็ห้าโมงละ ปั่นไปเรื่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปปั่น อ่า ข้างๆริมน้ำเนี่ยแสงข้างหลัง แสงเริ่มมาแล้ว คือตอนเย็นบรรยากาศดีมากอ่ะ ไปทุกคน เดี๋ยวผมจะปั่นไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกัน อ่า ริมน้ำแล้วกัน ไป อันนี้จะเป็นบรรยากาศเย็นๆนะครับทุกคนแบบชิลๆ อันนั้นคนจริงๆนะสองคนนั้นอะคนดูบรรยากาศด้านหลังดิ สวยอะ เนาะ มีเรือด้วย นี่แหละบรรยากาศที่ตามหา เฮ้ย มีเรือด้วย ล่องเรือก็ได้นะ ล่องเรือดูแบบ น้ำโขงอะไรเงี้ย แต่ผมอยากปั่นจักรยานมากกว่า เจอแมว แต่เราจะปั่นไปเรื่อยๆก่อนนะครับ นี่ คุ้มแล้วอ่ะ <laughs> นี่แหละ สิ่งที่ตามหา สวย สวยมาก เจออีกแล้ว <laughs> มันเริ่มมืดละ โอเค เดี๋ยวเจอกันที่หอนะครับทุกคน วันที่สาม Chiang Khan นะครับทุกคนก็เมื่อคืน เอ่อปั่นจักรยานไกลเกินก็เลยวันนี้ตื่นสาย เพราะเหนื่อย เดี๋ยวผมจะไปกินข้าวก่อนแล้วก็อาจจะอ่าขับรถไปภูลำดวนเนาะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านข้าว ไป เจอแล้วมาเช็คเอาท์ครับ ฮัลโหลครับตื่นหรือยังเนี่ย มาเช็คเอาท์ เช็คเอาท์ <laughs> น่ารักจังเจ้าของหอ เจ้าของที่พัก ตอนนี้กินข้าวเสร็จแล้วนะครับทุกคนคือผมกำลังหาที่เที่ยวว่าจะไปที่ไหนเนี่ยแต่ว่า คือแบบเราไปเกือบทุกที่แล้วเมื่อวานเลยคิดว่าน่าจะไปภูลำดวนเหมือนเดิม อาจจะไปเจอกันที่ภูลำดวนเลยเนาะ คือตอนแรกอะเราจะไปภูลำดวนแต่ว่า พอคำนวณเวลาแล้วแบบขึ้นเครื่องอะไรเงี้ยกลัวกลับมาไม่ทันก็เลยแบบหาคาเฟ่ ถ้าแบบเออ หาแบบมันมีคาเฟ่ไกลๆอะทุกคนก็เลยแบบ แล้วไป search ใน Google เอามันมีคาเฟ่นี้อยู่ประมาณที่เราจอดหาแบบแค่หนึ่งนาทีอะ ตอนนี้ผมแวะมาที่ภูบ่อหิตนะครับ เอ๊ะ ภูบ่อบิด อ่า เดี๋ยวซื้อน้ำแป๊บนึง เพราะว่ามันเป็นทางที่ใกล้สนามบินละ ก็เลยแวะแป๊บนึง แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเข้าห้องน้ำก็ซื้อน้ำแป๊บนึง เดี๋ยวเรา เดินไปเรื่อยๆนะ นี่เดินขึ้นไปประมาณกี่นาทีอะ ประมาณกี่นาทีครับพี่
ถ้าปกติคนนี้ขึ้นนะก็ไม่เกินสามสิบนาที
สามสิบนาที
แต่คนขึ้นเขาบ่อยๆเขาไม่ถึงนะเขาวิ่งแป๊บเดียว
อ๋อ วิ่งแป๊บเดียว เดี๋ยวเราต้องวิ่งไปละ
ใช่เขาวิ่ง
ขอบคุณครับ ครับทุกคนก็เราจอดรถตรงนี้แล้วก็น่าจะเดินขึ้นไปพี่เขาบอกว่าประมาณสามสิบนาที แล้วก็อ่าภูบ่อบิดอ่ะเอ้ภูเออใช่ภูบ่อบิดอ่ะมันอยู่ใกล้กับสนามบินแค่ ประมาณสิบเก้ายี่สิบนาทีประมาณนั้นอ่ะมาได้นะครับ นี่ครับป้าย มีป้ายนะ จุดชมวิวภูบ่อบิด สามร้อยหกสิบองศาเดินประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบเมตร ถ้ำลอด ถ้ำพระ อืมโอเค เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไป เดินไปเรื่อยๆ นี่นะภูบ่อบิด จอดรถตรงนั้นก็เดินมา เอ่อ ผมว่าผมกลับก่อนดีกว่า <laughs> ดูจากบันไดแล้ว <laughs> โอเคมาแล้วขึ้นไปมาแล้วก็ต้องขึ้นไปอ่ะเนาะ โอเค เราจะเดินไปต่อ ตรงนี้ก็จะเป็นสำนักสงฆ์ เส้นทางศึกษาธรรมชาติจุดชมวิวยอดภูบ่อบิด เปิดให้บริการในเวลาหกโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่ม รอบสุดท้าย หกโมงครึ่งนะ โอเคไปต่อ ตอนนี้เราเดินขึ้นมาจากครึ่งทางแล้ว น่าจะครึ่งทางแล้ว นี่มีพี่เขาด้วยตรงนี้ จุดชมวิวอีกประมาณหกร้อยห้าสิบ
เขาเรียนนะครับ บอกอ่านไปเรื่อย
ผมว่าผม
มันไรวนอีกหกเจ็ดสิบสองตัวมันไรวนอ่ะ
อ๋อครับ
นับลุงหน่อยนะลุงจำไม่ได้กี่ตัว
ได้ได้ครับ
เด้อ ไรวน
ทุกคน อ่าผมนึกว่าเดินขึ้นมาครึ่งทางแล้วไม่ใช่เพิ่งจะหนึ่งร้อยเมตรเอง <laughs> ก็เดินอีกหกร้อยห้าสิบเมตร แต่ว่าทางข้างหน้ามันดีหน่อยเพราะว่ามัน อยู่ใต้ต้นไม้ มันไม่ร้อนเท่าไหร่นะ อีกหกร้อยเมตรนะครับเดินขึ้นไปต่อ แต่บันไดข้างบนมันดีหน่อยแบบมันไม่ห่างกันเท่าไหร่อ่ะแบบเดินสบายอยู่ โอเคเราเดินไปต่อแล้วกัน ตอนนี้เราเดินขึ้นมา อีกสี่ร้อยห้าสิบเมตรนะครับ เฮ้ยตรงนี้เป็นบันไดแบบนี้ด้วย โอเค เดี๋ยวเจอกันข้างบนเลยแล้วกัน ตอนนี้เราเดินมาถึงถ้ำพระแล้วนะครับ ถึงถ้ำพระละ ทุกคนดูวิว โอ้ สวยมาก ไปเดินขึ้นไปต่อครับ ตอนนี้เรามาถึงถ้ำลอดแล้วนะครับทุกคน ก็อีกห้าสิบเมตรก็ถึงจุดชมวิวนะ แต่ผมจะไม่เดินเข้าไปเพราะว่า ขึ้นไปข้างบนเลย ถึงแล้วนะภูบ่อบิด เก่งมาก สวยมาก สวย ถึงแล้ว ขอนั่งนั่งพับแป๊บนึง โอเคครับทุกคน เรามาสรุปกัน เมื่อกี้ คือเราเดินแบบหยุด เดินแบบหยุดร้อยเอ่อร้อยเมตรก็หยุดพักร้อยเมตรก็หยุดพักเนาะ ก็ใช้เวลาไปประมาณ สามสิบห้า นาที พี่แม่ค้าข้างล่างข้างล่างบอกว่าถ้าเราวิ่งขึ้นมาใช้เวลา สามสิบ นาที ถือว่าเราทำเวลาได้ดีอยู่ ขนาดเราเดินแบบ เดินแล้วก็พัก เดินแล้วก็พักหลายรอบอยู่ ข้างบนสวยมาก เหนื่อยนะ แต่แต่เห็นวิวแล้วก็ยังเหนื่อยอยู่ นี่ จุดชมวิวยอดภูบ่อบิด อันนี้เมืองเลย เดี๋ยวเราจะเดินลงไปเลย ก็ทางเดินลงผมคงจะไม่ถ่ายละ ไปเจอที่รถเลยละกัน เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องขับไปสนามบินเพราะผมมีบินต่ออีกห้าโมงครึ่งนะ เจอกันที่รถครับ ถึงด้านล่างแล้ว ก็ใช้เวลาเดินลงมา ยี่สิบห้า นาที เร็วกว่าทางขึ้นนะ อืม คือมันเหนื่อยว่าข้างบนเวลานี้มันไม่ค่อยมีลมด้วยแหละ ภูบ่อบิด มาเดี๋ยวเราจะไปเอ่อเปลี่ยนเสื้อแล้วก็จะขับรถไปสนามบินเลย ก็ผมน่าจะปิดคลิปตรงนี้เลยนะ ก็ อันนี้จะเป็นแบบ เอ่อ คลิปที่สองเนาะ ไม่ก็คลิปแรก ไม่รู้ว่าจะลงอันไหนก่อน <laughs> ก็อยากฝากทุกคนกดติดตามด้วย เออ เป็นกำลัง เป็นกำลังใจให้ อยากให้ถึง หนึ่งพัน ซับเร็วๆ ก็ฝากกดด้วยนะครับ และเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย